ตอนนี้เตรียมตัวกำลังออกเดินทางไปที่ blablacamp นะครับ งานทองไล outing ครั้งที่สอง สตาร์ทรถได้ทีเดียว
พี่เราสตาร์ท
มีคนขับครับ นี่อยู่กับพี่โฟม
พี่ผมหมุนกุญแจ สตาร์ทสตาร์ท
กระตุกนะครับ
เอ้า
ไปครับผม
หนึ่งสองไป
เอ้า
โอ้ไหนนี่
ไหม
โอ้อย่าว่าเกียร์สองเกียร์สามฮะ
เอาไหมไหมมามามา
ติดแล้วจ้า สตาร์ทติดแล้วนะครับ ขอบคุณเจ้าของที่พักด้วยนะครับ ไปเราครับตอนนี้เราเดินทางไป งานกันเลย ทองไล Outing Camp ครั้งที่สอง Let's go
โอเคครับ ชาร์จแบตเสร็จแล้ว เราก็จะไป ดูงานกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็จะบ่ายโมงแล้วนะครับ เราไปเจอกันที่งานไปกินข้าวแล้วก็ไปเช็ค ดูผ้าว่าเป็นยังไงบ้าง เจอกันที่งานครับ
ซื้อเหล้าซื้อเบียร์ว่าไปวัยรุ่น อันนี้อยู่กับพี่เฟิร์สละไมนะครับ
ไหนครับ
อาจารย์เฟิร์สครับ
Outing Camp ทองไล Outing Camp จัด
จัดไปครับพี่
อ่า
มาครับกินข้าวเด้อ
แต่ยังกินเนาะ
คะน้าหมูกรอบมีบ่ครับ ผมอยากกินคะน้าหมูกรอบนะ
เติมพลังก่อนเข้างานครับ
มา
กับพี่เฟิร์สละไมหันษา
คะน้าหมูกรอบ นั่นบ่ก่อนเอามา
ไม่ว่า
นั่นคะน้าหมูกรอบของผม เพื่อพริกแกง เดี๋ยวคะน้าหมูกรอบ
อันนี้ไก่แสบมากเนี่ย ผมเอาไก่แสบ
มาครับ บ่ได้เสียเวลา รับกันเลยครับ
มันเข่าเติมลัง
กินข้าวกันครับ กินข้าวครับ อ่ะเป็นไงพี่เฟิร์สอิ่มยังครับ
กำลังเสียบครับมาครับ คะน้า
คะน้าอะไรพี่
หมูกรอบ
<laughs> กินเสร็จแล้วไปไหนต่อพี่
เสร็จแล้วก็ไปเฮ็ดงานต่อครับ
เขาไปบูธเนาะ
แม่ครับมาเด้อครับ
เขาไป ยังทันงานกำลังเริ่ม
งานฮ้อนเลย
คนกำลังหลายครับพี่น้อง
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
มากับบอลสหายแลนด์
แบบเสือยางเลยเหมือน ตาครับยาง
เสียโฟมสุรินทร์ แว่นวงเวียน
สวนสีสวนสี
ต้นสีต้นสีคอยเลย เจอกันในงานครับ
ตาผ่ายางแล้วครับเคยทำมาน้องเพชร
ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้างานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเวที ศิลปินก็จะเล่นตรงนี้นะครับ ซุ้มนู้นที่เรามาทำกันเมื่อวานนะมาทำกันทั้งสองวันซุ้มดีเจ ตรงนี้ก็จะเป็นบูธเบียร์นะฮะ
ตัวโลโก้นี่ก็อาจารย์ทำกันเองใช่ไหมโลโก้สีส้ม
งานก็เริ่มแล้วฮะผู้คนก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาได้แล้วนะครับ
Two, check, one, two, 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 one.
โอเคฮะ ตอนนี้ฝนก็หยุดตกไปแล้ว <laughs> เรามาดูบูธดีเจเราก่อน หุบเข้าหุบออกที่สามรอบแล้ว จะ work ไหม โอเค เดี๋ยวเราขึ้นเสากันต่อนะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ฝนมาแรง เป็นไงบ้างครับ <laughs> เป็นไงบ้างครับพี่เฟิร์ส เป็นไงบ้างพี่
กำลังดีกำลังดีมามา
เสาเกือบล่มไหมคำว่าโป๊ลงมาทันอ่ะ มันแห้งเนาะ เมื่อกี้มาแบบรอบเดียว โอเคฮะ ตอนนี้ก็พี่เฟิร์ส กำลังมัดอยู่ สว่างมาแล้ว น่าจะหมดฝนแล้ว โอเคฮะ เชิญที่บูธดีเจได้นะฮะ หลังเที่ยงคืน มากับบอลสหายแลนด์ เป็นไงไอ้ก็รอเนาะ
โอเคครับผมสวัสดีครับกับมื้อนี้อยู่ที่งานอ่าทองไลเอาติ่งนะครับครั้งที่สอง นะครับมื้อนี้ก็อยู่บูธนะครับบูธดีเจ Sound System นะครับอยู่ที่ เนี่ยครับ โคราช อันนี้คือด้านหลังนะครับผมตอนนี้ เชิญชวนนะครับทุกคนเจอกันสหายแลนด์
หลังเที่ยงคืน
อู้
รันยันวาง
ไปวัดวัด
เอาเอาคือเอาทงหน้าซีไหมเมื่อคืนไหม
หลังจากที่โดนฝนตกไปสองรอบนะครับ ตอนนี้ก็ สำหรับบูธดีเจเราก็จะรันตั้งแต่เวทีใหญ่ ลงก็ประมาณเที่ยงคืนแล้วก็จะรันยัน ตีสี่ตีห้าครับ แล้วแต่ว่ามีคนดูไหม เข้ามาจอยกันได้นะครับที่บูธดีเจ
มานะครับมือนี้ มาเต้นไล่ฝนกันเด้อมาฟ้อนไล่ฝนกันเด้อพี่น้อง
ไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์ส โชว์สเต็ปหน่อย โคตรปั่นละ
ขอเสียงคนอีสานนะครับผม บ้านเฮา เมืองเฮา ฮักกันมันแกนเด้อพี่น้องเด้อ
ตอนนี้เวลาบ่ายสามโมงฮะ วงแรกขึ้นแล้ว
ใช่พี่น้องให้ฮักกันมันแกน ใสายแรงใจไทยเฮาผูกเกี่ยว มีคมคดเกี่ยวมีน้ำหลากเสมูล อุดมสมบูรณ์
อ่ะเสียบ
สวัสดีครับพี่มาจาก ที่ไหนครับ
จากโคราชค่ะ
มาจากโคราชเลยเหรอพี่ทำไมถึงชอบงานประมาณนี้ครับ
ก็เป็นงานดนตรีเราเป็นคนชอบฟังดนตรีค่ะ
เอาเสียงพินจีบเจ้าได้นะ
ที่บูธขายอะไรพี่
โอ้ย
ขายเนื้อโคขุนย่างค่ะ
เนื้อโคขุนย่างนะลองมาอุดหนุนพี่ได้
หวานอ่อนหวาน
อุดหนุนได้นะคะ
ครับพอดีพวกเราแบบพวกผมแบบผลิตสบู่ที่แบบล้างหน้าพี่ จะแจกให้พี่ใช้ฟรีเนี่ย มันเป็นสบู่มาริตาสารสกัดจากมะเขือเทศครับผมไว้ล้างหน้าครับ
มักอายโอ้
ขอบคุณครับ
อายเป็นคนอีสาน อายเป็นคนล้านซา
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อนิ้งค่ะ
มา จากที่ไหนครับพี่
มาจากในตัวเมืองโคราช
ใกล้ไหมครับ
ไม่ไกลค่ะประมาณ อ่าสามสิบโล
สามสิบโล
ใช่
ทำไมมา ชอบงานประมาณนี้
ก็ชอบบรรยากาศค่ะชอบดนตรีสดอยากดูมนัสวีค่ะ
อ๋อชอบเพลงไหนของพี่เขาครับ
ชอบเพลงอ่า
อะไร
ความสัมพันธ์
อ๋อวันนี้มากี่คนครับ
มากันห้าคนค่ะมา
มารู้อะไรครับ
มาไม่เก่ง
ยากไหมทางที่เข้ามา
ก็ยากอยู่ค่ะวันนี้ฝนตกแล้วก็แฉะนิดนึง
ไม่ได้มากับแฟนเหรอ
ไม่มีค่ะ
เฮ้ยใช่หรือเปล่าใครปล่อยคนน่ารักขนาดนี้มา แจกวาร์ปได้ไหม
ได้ได้ค่ะ
วาร์ปยังไง ไอ จี
ไอ จี เอ็น ไอ underscore N G สองหนึ่ง
ครับผมคือพวกผมมาจากแบรนด์สบู่มานิตาเดี๋ยวผมจะแจกให้พี่ใช้เดี๋ยวเผื่อวันนี้ได้ล้างหน้านะพี่แจกฟรีครับผมโชว์กล้องหน่อยนิดนึงครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับ คืนนี้พี่เดี๋ยวจอยพวกผมมาทำดีเจ โอเคครับตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณห้าโมงนะฮะ
มันจืดนะครับระวังมันจืดนะครับ นี่ร้านค้าครับ
เริ่มหิวข้าวแล้วเดี๋ยวเรามาเดินหาอะไรกินกันก่อน ตอนนี้ก็มีอะไรไส้กรอก
ไส้กรอกอีสาน
ไส้กรอกอีสานก็มีนะ นี่ก็ลูกชิ้นปิ้งภูเขาไฟ ของกินเยอะเลยอ่ะ ไม่ต้องกลัวหิวนะ โอเค ตอนนี้เราก็เดี๋ยวจะเดินไปดูว่าของกินที่งานมีอะไรบ้าง เนี่ยเนื้อโคขุนก็มี หมาล่าก็มีลูกชิ้นก็มีนะฮะ มะม่วงก็มี หมูข้าวโพด
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน ทำไมคุณต้องแวะร้านนี้ฮะ
มีสติกเกอร์รับ
พูดความจริงพูดความจริง
นี่นี่นี่ครับ ร้านร้านร้าน
นี่นี่
ร้านของบังนะครับบังชาลีนะครับก็ริมนาคาเฟ่
ร้านของบาง สัมภาษณ์สัมภาษณ์คนขายหน่อย
ชื่ออะไรครับ
ชื่อซีค่ะ
ชื่ออะไรครับผม ได้เลยได้เลยได้เลย
ชื่อซีค่ะ
อ๋อพี่ชื่ออะไรครับ
อะไรนะได้เท่าไหร่ ฟาง
มาขายสองคนแฟนไม่ห่วงเหรอครับ
ยังไม่มีค่ะ
เฮ้ย
ได้
แจกสบู่แจกสบู่ ถ่ายรูปพี่คนสวยเก็บไว้หน่อย สวยเกิน สวยเกิน ไม่ใช้ล้างหน้านะพี่ ก็
เอาให้
มา
เอาให้คนนี้ด้วยครับพี่
กระชับรูขุมขน
เอาให้คนนี้ด้วยพี่ เอาให้คนนี้ด้วย
ผมมีมาสองก้อน อ่าพี่คนสวย
ต้องแถมแล้วแหละพี่คนสวย
ครับผม
ต้องมีแถมเหมาเลยไหม
มุ่งสู่คลองเตยคลองจันทน์ปทุมวันถึงเจ้าพระยา สยามเป็นแหล่งการค้าวัตถุรุดหน้าแต่คนยากจน เพลงนี้พูดถึงเรื่องของความทรงจำ ความทรงจำของเราทุกๆคนเลยนะครับ ที่ครั้งหนึ่งเคยเกิดขึ้นในช่วงชีวิตหนึ่งของเราทุกคน คืนนี้เราจะนึกถึงความทรงจำเหล่านั้นไปด้วยกัน ใครร้องได้เพลงนี้ขอสุดเสียงนะครับ เพลงนี้ชื่อเพลงความรู้สึกของตัวฉันครับ หนังสือเล่มเดิมขึ้นมา ค่อยๆเปิดอ่านมัน ในเนื้อความที่เธอบรรยาย ทุกครั้งฉันมีความหมาย ต่อฉัน ผมไม่ อะไรทำให้เธอเปลี่ยน ใครๆก็ถึงหาเธอ จะปล่อยความ เป็นเพียงภาพในอากาศ แล้วเธอก็ไป เธอยังอยู่ตรงนั้นเธอยังอยู่กับฉัน อยู่ในความทรงจำความเก่า เวลาผ่านไป ใจเราแตกสลายแต่สิ่งที่ไม่คลายคือความรู้สึก Si no te gusta como actúas, déjalo. Si pones mala a otra gente, déjalo. Déjalo. La puta corrupción ya existe en lo pequeño, yo prefiero conexión.
ซิงเกิลใหม่ผมครับหาฟังที่ไหนไม่ได้ครับ ตู้นี้เท่านั้น รับพับพับพับ ส่งยังเยอะเติมยังบ่อยอยากจะเคิมเราก็เติมสักหน่อยส่งยังเยอะเติมยังบ่อยอยากจะเคิมก็ต้องเติมกันหน่อยส่งยังเยอะเติมมาเมื่อกี้รออยู่ตรงนี้ไม่นั่งเติมกับเพื่อนซีและไม่ไปทีบนแลมโบกินี่ยังไม่สนิททำไมเอาได้ยังมาสิคนกันแล้วก็ยังมา